สมดีนะ
นี่ลาบปลาตะเพียนสูตรพี่วลินครับ
มื้อนี้สิเอา
ใส่
รสจัดจ้านเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยค่ะ โดยแม่มดแดงค่ะ อาศัยสมมดแดงค่ะ
อ่า เอาแทนบักนาวเลยเนาะ
แทนบักนาวได้ค่ะเนี่ย
เออเอาเอาโตมดแดงลงไปเลย
จ้ากับเตรียมข้าวคั่วหัวหอมพริกป่นอีก
ครับ
จ้าเป็นเค็งเรื่องกับข้าว
ใส่หมดแดงแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วค่ะ นี่อ่า ตามด้วยพริกป่นค่ะ
เอาพริกป่นลงไป
มื้อนี้รสจัดจ้านเลยเนาะค่ะ อุ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษสะดุดสะดุด
นี่เอาผงนัวลงไป
จ้า
ขาดบ่ได้ครับ
ขาดไม่ได้ค่ะ อ่านิดหน่อย
อันนี้ใส่น้ำปลาลงไป
ใส่น้ำปลาค่ะเดี๋ยวรอชิมเนาะค่ะ
อ่าให้ให้มันนัวหน่อยนึงเอ่อกินกินน้ำปลามันเด็ดให้นัว
จ้า
อ่ามานี่ค้นเลยบ่บัดนี้
จ้า
อ่า
มาอร่อยไหม
ไอ
มาอร่อยเนาะ
คลุกเข้าให้มันเข้ากันค่ะ
ขยำเอ่อขยำขยำไปเลย
จ้า
อร่อยจริงๆตอนส้มตำอร่อย
คุณพี่คะ หั่นหอมให้ด้วยนะคะ
กำลังจ้า
พี่ตัว คนสวยประจำทีมงานเขาเนี่ยจานในจานนะพ่อเรามาให้นะ
บัดนี้เขาปรุงใส่บักพริกป่นใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาใส่
ใส่เครื่องปรุงค่ะเรือเรือ
อ่าผงนัวลงไปแล้วก็
จ้าชิมแล้วก็เรือเจ้าหอม
ขยำขยำมันที่เหนียวเหนียวๆแบบนี้ครับ
จ้าลาบเหนียวปลาตะเพียนค่ะมื้อเนี่ย
อ่า
จ้า
โอ้อันนี้มี
อู้ขออนุญาตชิมนิดนึงด้วยค่ะ
มีอันผักสะระแหน่ครับอหย่างนะครับหอมเปรย์
หอม
โอ
ลงไปน้ำ
เปรย์
เคค่ะ
ครับ
ต้นหอมนี่หอมนี่สองก้มนี่
มีดส่งคม
เมื่อนี้เชฟเขาทั้งสองคนครับ พี่มดกับพี่วาลินครับโอ้ยพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับก่อนเดี๋ยวมันสิล่นออกข้างจอ
เฮ้ย เชฟหรืออย่างล้นคะ
บ่บ่ว่าจังซี่มัน
ภาพล่นภาพล่น
บ่ดีบ่ดีใจ
โอ้โห แต่ก็บ่เป็นอย่างค่ะไส้เดียวกันค่ะ
เออ เฮ้ยพุ่นครับ
ลูกผู้หญิงตัวเล็กๆ
ครับ
วันนี้มาทำเมนูอร่อยๆ
อืม
ให้กิน
นี่ซอยหอมแดง
แล้ววันนี้เขาก็เอาใส่ใบตองปิ้ง เราเพิ่มน้ำปลานิดหน่อย อืม เวลาปิ้งสุกแล้วมันจะเค็ม ถ้าเอารสพอดี ได้ปะโน่นเดี๋ยวโน่นโน่นฝั่งนู้น
อันนี้ย่างป่านิ้นครับ
ย่างปลานิลกินข้าเตา
ใกล้สุก ใกล้สุกแล้วนะครับ ลองชิมมือ
เนื้อหวานเอ้ย
จ้า
ชิมเมืองค่ะ ฮ้อนหยิบคำใหญ่บ่ได้ นี่แหละค่ะปลาสดๆ สุดยอดค่ะอันบานที่ยัง
อัน อันเบรกวันบานอยู่ทั้งอันเป็นเต๋าน้อย
เหล็กมันบานนี่คือเหล็กแซะมา
แมน
ว้าว นี่นะ
ครับ
เออเอาเสียไว้ขาอ่อน นาคบวชนาค
จังว่ามันงานอย่างคนนี้แต่มื้อเช้าเนี่ยเนี่ยบ้านกุดแก่น่ะ
อันนี้หมกไข่ปลาแม่นบ่
มัน
หมกอันไข่มดแดงหมกแก๊กเด้อ
โอ้
อ๋อ สุกแล้วมั้ง
หมกไข่มดแดง เออเนี่ยมันบาน
อืมสวยงามมาก
ฉันได้ไข่ใหญ่อยู่เด้อไข่ใหญ่น้อยปลากินกินไปเรื่อยๆอยู่นี่ละ
สุกไปยังค่ะยัง
น้ำมันห้ามทิ่มทั่วทีบ
อืมนี่ไก่ก้อยไข่มดแดง
อืม ไม่ต่ำอืม
อืม
อิ่มก่อนพอดี
อันนี้ปิ้งบักแข้ง
นี่
อหย่างมันลอยกัดหลังกู
ขอบคุณค่ะพี่ท่าน
เผา
เดี๋ยวรอหมกลาบปลากินกับผักกะยะอีก
สิบแปดเก้าไม่ใช่สิบเก้ายี่สิบ
แต่ว่าแซ่บเลยจ้ะกินกับซุปหน้ำใหม่ปะนะ
สุกทำไม
อืมเฮ็ดซุปหน้ำใหม่อีกอันยอดนี้ไอ้อ้วน
สัญญานะเป
อ้ืม
ยปั่นสาวสเปนว่าฟ้องเบียร์ติดพี่ศพ <laughs> สาวยังก็เอาเบียร์ยังก็แจ็ค
อ่า
ฮะเยอรมันนี่เบียร์เบียร์เยอรมัน ติดพี่ศพนะฟ้องขาวๆนะ
เออได้เนาะตอนนี้เนาะ
อืม เอาต่อด้วยผักกาดหญ้าคือหย่ำแห้งแหละ
เอาคือกินน้ำเลยเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเอาน้ำเบิ่งน้ำกินน้ำเบิ่ง
นี่ค่ะ
อืมผักกาดหญ้ามีหนาม
น้ำทั้งนั้นค่ะ
ป๊าดคุณ
สร้างความเท่าน้ำของผักนะผักมีลิมิตน้ำชีวิตกับยังกินบ่ได้คือน้ำผักเนาะ
เอ้ยพูดนะคำบางอย่าง
เอาเดี๋ยวไปจุบอะ
กินกับหยังเออกินกับปลาเนี่ยนี่มาเบิ่งตาลากินผักกาดหญ้าบัดนี้
แล้วโอ้ยแล้วหมกลาบปลา
กินผักมีหนามบัดนี้โอ้ย <laughs> บ่ย่านหนามเลย
อืมกับยำส้มเลย
เออคุณ
อร่อยมากเลย
แซ่บเนาะ
จ้างกินเป็นบ่ผักกาดอันหญ้าเนี่ยผักมีหนามเนี่ย
อืมกันนะครับแนวมักครับนี่นี่แนวมัก
เนี่ยมีหนามพร้อมเนี่ย
กัดหญ้า
คุณโอ้ย
ครับ
คุณมีแต่ผู้กินผักมีหนามมาเนี่ยอืม
ของอยู่พยันเนอะกินดาว
<laughs> กินน้ำว่ะก็เพิ่นก่อนเด้อเดี๋ยวเพิ่นว่าสิว่ากินบ่เป็นอืมกินได้น้อยเดียวดอกกินแต่ยอดมัน
กล้องอยู่ขาวแล้วก็กินหนังตรงนี้
มันแซ่บอ่ะเจ้
ไม่บ่เป็นเดี๋ยวอุ่นอยู่ไปบ่
อุ่นดีแล้วเนาะ มันสุกแล้วน่ะหนังท้องมันสุกดีจะได้แล้วเนาะ
อืมอืม มันมันออกหินหินสมสมๆเนาะ
ต้มต้มปัดปัด
สมสมๆขมฝาดฝาดๆเนี่ยอืมหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะผักกาดหญ้าผักมีหนาม
ตัวเท่าไหร่นะคะ
น้องฟินทำอะไรคะ
ทำปลาจ้า
วิ
ปลาอะไรคะ
ปลานิ่น
เอ้า ไหนบอกเมื่อกี้ปลาเผา
ผิด
เหรอ พูดผิด ภาษาจีนบอกว่ายังยังไงปลานินเหรอที่วาลินลาบป่าแล้วก็เอาไปหมก บัดนี้ลักษณะแบบนี้ มันโมเมนหมก มันปิ้งอืมบัดนี้เขาก็จะมาเขยออกจากใบตอง ลาบลาบป่าตะเพียนครับ นี่ อันนี้ลักษณะนี่เป็นแบบว่า เอาไปปิ้งครับโอ้หอมอืมจับได้บ่อู้จับบ่ได้ฮ้อนนี่ครับนี่ลาบปลาตะเพียนครับ สุดยอดครับไปบัดนี้ไปกินน้ำกันมาเนี่ยเคยแล้ว
กินกินไหม กินปิ้งปลาไหม
ลาบปลาตะเพียน
หอมด้วย
เอาปลาตัวหนึ่งจ้า
เอ้ยลาบปลาตะเพียน
ขอจานครับ
มันมันเลย
โอ้
ไปเนาะมาเฮ็ดงานซะเนาะ
เอาเลยวาลินเอาเลย
เดี๋ยวลองลองเปิดก้อนหมูมันก่อนเด้อ
ระวังฮ้อนนะคะ
เอาเด้อ ให้ผู้อยู่ทางล่างกินก่อนเด้อเอา
ต้องต้องต้องคำเขาช่วย
ลาบปลานิน
ให้เขาช่วยอะ
อ่าเออเอาตาลาลองเบิ่งตาลองเบิ่งลาบปลาตะเพียนหอมๆครับฝีมือพี่วาลินสาวอีสานบ้านทุ่งครับ ส่วนพี่มดนี่อยู่หลังกล้องครับบ่เห็นเรา
เออพี่มด ใช้ปลา
ผมได้กินก่อน
ใช้ปลาปิ้ง
อืม
เอาหัวมันย่างไว้ไหมย่าง
อืม เนี่ย สุดยอด
ค้างๆไว้
อืม อร่อยเลยอะ อร่อยเนาะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้านะมากินใหม่
มันมันมัน
อืมครับ อืมผักกาดหญ้าเนี่ยตกมันเข้ากันมั้งขมขม
แซ่บ
อนาคตเนาะให้เป็นร้านอาหารเนาะ
มันฝาดฝาดส้มส้ม
ลาบปลาส้มตำกินกับ
ไปเป็นก่อสร้างไม่ไม่เด้เนาะ
ย่าง
ขาวนะโอ้นี่ล่ะ
โอ้เอามา
หอม
นี่ผักกาดหญ้า
เนาะอย่างแบบนี้
เอาไปพูดให้เอาไปพูดให้
อืม
ผักกาดหญ้านี่ต้องค่อยๆม้วนค่ะ
อ่า เอา
ค่อยเด็ดกิน
แสดงว่า
มันเป็นน้
อืม
ผักกาดหญ้านี่ เราเป็นคนขนไล่เราเป็นหนาม
นั่น นั่น
ถ้าผักกาดปูนี่
อืม
เลี้ยงกินง่าย
โอ้การงานกับบริยานและน้ำก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าหนามแค่นี้บ่เป็นอุปสรรคค่ะ
ผักกาดยังก็ประมาณเด็ดปะ
พ่อยังประกาศปู
ผักกาดหญ้า
โอ้ผักกาดนะ
ประกาศปูพ่อยัง
บ่เป็นอุปสรรคค่ะ
ผักกาดปู
ประกาศปูพ่อยัง
ยำตึกน้ำรดผักกาดปู
เนาะ ผักกาดปูยังหาบ่เห็นจ้ะ
อืม
มาเลยเพื่อที่ว่าเป็นปูให้ผักกาดกินนะ
อืม เข้ากันไหมพี่มด
ไหนบอกว่าเขากล้องดี
เข้ากันดีได้นะ
อืม
ปั้นติด
กินอันเนี้ยผักกันน่ะกับเนี่ยเข้ากันดีแต่
อืม
โอ้ยแบบนี้ได้ไหม
พี่มดไม่กินหรอผัก
กินแต่ว่าไป
อืม
อืม
อ่าฝากรบรบกวนฝากให้มาดามฮูรูปนะ
ไม่ไหล
มาดามมด
ไม่ไหลเลย
อืมมันแซ่บเข้ากัน
อืม
มันสม
ส้มกับปาด
ครับ
นี่ถ้ากินกับลาบปลาพอดีเลยประกันเนี่ย
เนาะ
ส้มกับปาด
มันที่เป็นส้มมัน
เพราะว่าอันนี้จะออกสมๆ
แม่น
อืม
ถ้ามีเวลาพอนะคะมาต้มอีกเอาผักกาดหญ้าลงไปอีกสมไอ้เมย
อันมดแดง ผักกระส้ม
อืม
อืม
มันยำว่าถึงน้ำเนี่ย
นั่นเด้อเมนูต้มมันเนี่ยเนาะ
จ้า
อืม
ใส่แทนหมักใส่แทนสมปอย
บ่ถือยำได้ก็บ่ถือน้ำเนี่ย
อืม
แทนหมักแทนผักสมปอยอะ
ไปห้องไปบ้านเดียวไหม
ถ้านกกำมันผัดกำถึงน้ำเนี่ย
นี่เหรอ
อืม
ถ้ามากัดกินผัดบ่ถึงน้ำนะ
ได้อาจจะรสมากเลยลงมาเลย
อ่า
อืม
อืม นี่ก็หอม
โอ้ได้ผลได้เบ็ดอะ
ตำบักกวพริกแห้งสูตร สูตรพี่มดครับ อืมชาวอีสานบ้านทุ่ง
ใส่ลมใส่เท่าละ
มันคือไก่ตำบักกวใช่ปะ
ก้อยให้มดแดงค่ะ
แซ่บขนาด
อืม
โอ้แม่นอยากกลับมืออื่นเด้อเนาะ
บอกเมื่อเช้าเมื่อเช้าไปเดินทาง
น้าหน่อยเถอะเว้ย
รสอร่อยเลย
อะไรตอนเห็นหูปอะไรอยี่มองทางหลักด่างจะเสียบบ่ต้นนั้นน่ะมันมันบรรลุนบักคุ้นมึงบอก
คุณแล้ว
อืม
อืมเป็นจังได
อืม
เออเออน้ำปาก
อย่าบุย
ต้องค่อยหนัก มันละคนมาบอกมาแม่
อันนี้ยาอึดแล้วใส่ลงใส่หมูเศร้าดีซ่ามันถือใช่ไหมบัดนี้
แซ่บๆน้ำกันค่ะกับตำสามมันถูก
วังกูพยายามมันขากูปั้นเนาะกระโปรงกู
อืม
ชิ้นงาม
ดึงกวกเขาแต่ฟังหรอ
ค่ะลูกละมุนมือปู
อันนี้คือสิแซ่บไปเนาะเป็นบ่เบาบ่เปล่า
บ่เปล่าบ่เปล่า
มันป่าว่าน้ำมูลน้ำมูลเอาใช่ไหม มาลาบปลา
อืม
อืม
มามาลาลาบปลามันนุ่มกัน
กินเบิด
ปลา
คือตรงนี้เขาไม่ได้
ลาบปลามันนุ่มมัน
ลาบปลามันนุ่มใช่ไหมสดพอดีพอ
ปลามันสด
เขาไม่ได้
พอละ
อืมปลามันสด
คั้นน้ำบักนาว
อืมปลามันสด
บ่แม่นปลานั่นเนาะคันเอาออกไปโดนๆนั่นแหละนี่มันเป็นปลาสดมัน
เขาเขาคลุกเครื่องเอาเลย
ปลามันสด
แซ่บอยู่ ไปลงใส่นั่นละ
อืมอืมนี่มันนี่นะ
โอ้แม่มึงฟังบ่จากมาอย่างว่าว่าอย่างฟัง
โทรศัพท์ใครคะ
โทรศัพท์อ่าฟิน
แม่มันโทรมา แม่มันโทรมาเหรอรับให้มันหน่อยสิ
เป็นรับโทรศัพท์แม่หน่อย ครับ มัน
มามา
รับแม่เด้อละ
สุดยอดจริงๆใช่ไหมจ๊อบ
มา เจอไหมพี่แจ๊คไหมน่ะ
ครับเราต้องกินอย่างนี้
กินอยู่นะปูตั้งแต่มากิน
เออ
เอาเลยไม่กินคำเล็ก
ข้าวอยู่นะปูตั้งแต่
อ่า
จ้าเนาะ
ตักคำใหญ่ๆไหมแบบเคี้ยวแบบบุบบุบ
แรงจะได้กินข้าวนะ
มันจังเฮ็ดแบบ
บักพริกน่ะบักพริกน่ะตักใส่น้ำ
เออ
อือหือ
อืม
ตักบักพริกน่ะใส่น้ำ
บักพริกตักใส่น้ำกันในซ้อนเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
มันสุดยอดจริง
สุดยอดสุดยอด
เออ เออมันซอดแล้วเด้ออันอันเริ่มมาแล้วเด้อเริ่มมาแล้ว
หมดแดงกัน
เบิ่งเบิ่งเริ่มมาแล้ว
ๆหมดแดงกัดปิ้นเดียว
แดงกัดเลยเด้
มันสุดยอดจริงๆอะจ๊อบ
อืม
เอาเหลือลอร่าได้ไหม
ลุงล้ำแหน่
เอาหมดแดงกับพระผลได้ได้ได้สู้สอง
น้องยังมาอยู่น่ะแต่
อื
สอง
ม
เรา
เม็ดอยู่นี่ความจะบ่ได้วันนี้เลยเนี่ย
เอ อ
มันย้ายแขนมาแกงออกมาได้วันนี้วันนี้
หมดกัดให้จริงมั้ง
อืม
อืมเอา
เดี๋ยวไปวันลิ้นเนอะ
อืมเดี๋ยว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 
กิโลห้องไปห้องมันมีจักเนาะ
ดับแล้วป่ะเนี่ย
มีไงอะ
เออยังมาอยู่
บอกว่างั้นมันอยากกินน้ำเนาะ
มันมาแล้ว
เอาน้ำเดี๋ยวกินเต้เอา
ฉันบอกเจ้านะเจ้
เต้เต้เอาอึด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 อะ
เอาเอิญ
ยื้อเอาปลาฮะแม่ว่างเนี่ยหืม
เดี๋ยวหน่อยนะจ๊ะ
แม่บอกว่าไง
เออมัน
เออว่าแดงแล้วมันมันมันนิ่มไปได้บ่หรือไง
อืม
บ่แต่แต่ป่าผิดกันอยู่นี่กับกลางป่าย้อน
อ่า อืม
อืม
มื้อนี้
แม่นอยู่ว่าแม่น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 
กินผิดกันอยู่เด้
หมกลาบปลาตะเพียนแซ่
กับปลาสั่งอยู่เนี่ย
แม่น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 
บๆครับกับ ตำมะขอฝีมือพี่มดแล้วก็
แต่ตะผันเขาก็ยังว่า
อันนี้ฝีมือพี่วาลินครับ
รสชาติบ่คือกันเนาะ
นี่
อันนี้สิแซ่บปลาตัว
คนนี้ค่ะ
อยู่กับนายสังแจ็คครับกับ
พี่สิแซ่บพอแล้วว่า
ครับผม
สารากับพี่เองสาวอีสานบ้านทุ่งครับมื้อนี้ขออนุญาตไว้สำนีสักก่อนครับสวัสดีครับ